สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจ่อยสิมาเก็บใบแมงลักเข้าช่องฟรีซไว้พี่น้อง ไปใส่แกง ตัดออกให้เพิ่นเกิด ให้เพิ่นป่งยอดใหม่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นออกดอกแล้ว ยายจ่อยต้องตัดเพิ่นออกก่อน แล้วให้เพิ่นออกดอกใหม่ ออกยอดใหม่ คันเฮาบ่เอาออก เพิ่นก็สิออกดอก เพิ่นก็สิแก่ถิ่ม เฮาก็ต้องตัดออก แล้วก็บำรุงเพิ่นใหม่บัด ใส่ปุ๋ยใส่หยังให้เพิ่นใหม่เนาะ เพิ่นก็สิแตกยอดแตกหยังออกมาใหม่ เอาไว้กินหน้าหนาวพี่น้อง เข้าช่องฟรีซไว้ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ตัดเพิ่นก็สิอยู่ซาดนี่แหละ เฮาต้องตัดออกเนาะค่ะเนาะ นี่ ไปใส่แกง ไปใส่แกงอ่อมแกงทุกอย่าง ถ้าเฮาตัดออกแล้วเพิ่นก็สิออก ป่งยอดงามๆใหม่ บักแตงข่อยพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้มาเก็บบ้างไหนเพีย ย่อยยุ่งๆ มันยางอยู่บักแตงข่อยเพีย แตงกวา จ่อยเอาหญ้าออกให้หมู่บ้านนี่ นี่บ่ไปทางไหนดอก เมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย พักผ่อนก่อน มาฮอดบ้านแล้วบ่ได้อยู่ซื่อๆ ยายจ่อยสิเอาอัน อิหยังก็หื้อเขาเอิ้นไหม ฮอร์โมน ฮอร์โมน ฮอร์โมนผงชูรสมาฉีดเพิ่น เอาอีตู ให้เพิ่นขึ้นใหม่ โอ้ย โอ้ย ก็สิได้กล้าผักตัวบัด กล้าผักกาดพี่น้อง ยายจ่อยสิเฮ็ดแปลงผัก แล้วป้าไปหาอัน คุมาให้ข่อยแหน่ ไอมาไหม ปิดซะก่อนก็ได้ตัว เอามาเกินก่อน ยังบักแตงยายจ่อยพี่น้อง เออ ยะ นั่นไง ยายจ่อยก็สิเก็บเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย ยา อันนั้นล่ะ เก็บเพิ่นออกนะฮะเนาะ ให้เพิ่นเป็นหน่วยใหม่ พุ้นน่ะ อยู่ทางล่างพุ้นย่อยยามยางอยู่พี่น้อง บักแตงยายจ่อย ดกคักดกแน่ ดกอีหลี ตัดออกให้เพิ่นปงใหม่ เพิ่นนั่นขึ้นบ่ได้หญ้าฮัดเพิ่นพี่น้อง ยายจอยบ่อยู่ซะดอกอันนี้ผักอีตูให้หยัง ต้องดมก่อน โอ้แมงลักคือกันแมงลักมันก็เป็นสีแบบนี้มันกลายพันธุ์ดิฮะ มาคืออันใบกะเพราใช่ โอ้คือโหระพา เครื่องโหระพาเครื่อง ผักอีตูตัวนี้ ลูกครึ่งลูกครึ่ง กินออกสองทาง ออกเครื่องกินโหระพาออกเครื่องกินผักอีตู เอา บักแตง เอาอัดช่องฟิตไว้แต่กินหนาวหนาว บำรุงไหมตัวพี่น้องตัดออกแล้ว ให้เพิ่นงามกว่าเก่า ล่างอัดช่องฟิตไว้ ยามเฮาสิเฮ็ดแกงเล่าๆเฮาก็เอา ออกจาก ช่องฟิตมาแกงเลย ให้จอยเฮ็ดไว้จังซี่ทุกปีแหละพี่น้อง ผักอีตู กินดี ดีกันมี ใส่ดีค่ะขนาด ตัดออกให้เพิ่นเปลี่ยนเลย ให้เพิ่นปรุงใหม่ ยิ่งตัดยิ่งปรุงเด้อพี่น้องเด้อ ต้นบักแค่พี่น้องเกิดต้นเดียว ยายจอยบ่ได้กล้าดิมันมานำดินอะไรบุ ผักแค่ผักแค่ ผักแค่ไทย ผักหอมดึกเอาออกกัน โอ้ย เมื่อย พาลูกพาเต่ามายางป่วนบ้าน วันอาทิตย์ บ่ ปลูกก็พอได้กินอยู่เด้พี่น้องจ้ะ บักมะละข่อยก็ว่าแม่นหน่อยๆเด้ ตั้งมันเหี่ยวแดด โอ้ย ต้นนี้งามพี่น้องเลย มันอยู่ไกลน้ำ ผู้มาหดให้ก็เทน้ำใส่ตะหมองนี่มันก็เลยงามกว่าหมู่ จะใส่แกงอ่อมจะใส่แกงหน่อไม้ มึงต้นผักเกษตรข่อยบัดนี้พี่น้อง มึงผักเกษตรข่อยนะ ต้นผักเกษตรข่อยงาม งามมึงนะ ยอดเต็มเลย ผักเกษตรข่อยแน่นอนบ่พี่น้องเอ๋ย นะ ข่อยตัดแต่งกิ่งออกเบิดดิ ให้มันโป่งใหม่เนาะ ยายจอยตัดยอดมันออกเบิดเลย ยายจอยกลับมามึงเนี่ย งามบักใหญ่ ยายจอยว่าเพิ่นสิบ่ใหญ่เนาะ งามคักงามเนี่ย ผักเกษตร เกษตรยายจอย